สวัสดีครับมาข้าง อีกข้างหนึ่ง ของลูกชายเพื่อนรัก ข้างนี้ดูเหมือนจะมีเยอะกว่าข้างนู้น เป็นขี้ผึ้งที่ใช้สามารถขัดรถได้เลยนะครับ ดูเห็นไหมเนี่ย โอ้เยอะดีจัง โอ้ ดูสิ ตอนนี้ผมจะทำการล้าง เหมือนเดิมเลยครับเซ็บ ไม่ได้ค่าโฆษณาเลยครับ ใครเจอเจ้าของสะกิดเจ้าของด้วย เดี๋ยวก่อนปรับไฟก่อน โอเคชัดละ ตอนนี้สว่างมากเลยครับ ส่องที่หูข้างซ้ายทะลุไปถึงหูข้างขวาที่เชียงใหม่ ส่องที่หูหน้าทะลุหูหลัง ส่องทั้งบ้านเห็นหมดเลยครับ ตอนนี้เราจะทำการใช้สำลี เราจะเอาสำลีไปช่วยล้างถูๆขูดๆนะครับ แซ สำลีไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไป เหมาะพอดี ผมพยายามบิดทุกมุมนะครับเพื่อให้ สำลีได้ขัดเอา ขี้หูที่มัน เป็นแบบขี้ผึ้งเนี่ยละลายออกมาครับ ไหนดูสิโอเคโอเคโอเค thank you โอเค สี เหลืองอ๋อยเลยครับ ไม่เหมือนขี้นะครับเพราะมันไม่ใช่ขี้แต่มันเป็นขี้หู สำหรับใครที่กำลังกินข้าวอยู่ ขอเตือนอย่าดู ใช่บางคนบอกกินข้าวแล้วดูแค่ขี้หูกินข้าวไม่ลง ส่วนผมเนี่ยผม ไม่รู้เดี๋ยวผมแค่จนชินมั้งผมอาจจะเป็นคนไม่ได้รังเกียจเรื่องพวกนี้ก็ได้มั้ง ขนาดขี้ลูกผมยังล้างตูดลูกมาแล้วนี่ ตอนนี้ผมจะไปปั่นบริเวณใกล้แก้วหูแล้ว โอ้ยผิดพลาด ค่อยๆล้วงเข้าไป อันนี้ก็ถึงในแก้วหูแล้ว ซับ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 ความชื้นซับสีเหลืองๆออกไปให้หมด โอ้ ใช่เลยเต็มแน่นเอียด ดู นี่เห็นไหม อีกเที่ยวเดียวก็น่าจะหมดแล้วครับ ครั้งนี้เราก็ยังคงเน้นไปที่ปลาย แก้วหู เราจะหมุนทุกมุม โอ้โห สนุกมาก ตอนนี้คุณลูกค้าเบาสบาย ส่วนผมจะหลับคากล้องแล้ว ใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ มีคอมเมนต์อะไรหรือต้องการแบบไหนช่วยบอกด้วย ผมทำได้ผมก็จะทำ ทำไม่ได้ผมก็ไม่ทำ เวลามีโฆษณาช่วยกดดูโฆษณาด้วยนะ โย่สบายหูแล้วสิท่า เจอกันคลิปหน้าครับ